วันนี้มีพัสดุมาส่งนะคะ เป็นอะโวคาโดเนาะสั่งไปทั้งหมด สาม กิโล ตอนรับมาเนี่ยก็ด้วยความที่เดี๋ยวจะต้องออกจากบ้านแล้วนะคะ ก็รีบรับของรีบจ่ายเงินแล้วก็ แกะดู เพราะว่ารู้สึกว่าเบาผิดปกตินะคะ แล้วพอแกะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ อันนี้เหลือ หก ลูกเพราะเอาออกไปแล้วลูกนึงเนาะ มีอยู่ทั้งหมดแค่ เจ็ด ลูก พอลองชั่งดูนะ มันได้แค่ สองจุดสอง กิโลนะคะ เอ็มก็เลยถามแม่ค้าว่าเกิดอะไรขึ้น คำแรกที่แม่ค้าถามเลยนะคะว่า กล่องมีรอยเจาะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาอะชั่งจากทางร้านมา สาม กิโลแน่นอน และเอ็มก็เลยกลับมาดูค่ะ มีรอยเจาะจริงๆนะคะ แม่ค้าบอกว่าลูกค้าเจอกันหลายคน นี่คือรอยเจาะแบบชัดเจนมาก อ่ะให้ดูด้านนอกนะคะ เขาเอาเทปปิดไว้เห็นไหมคะทุกคน คือปิดแบบจริงจังเลย แล้วอันนี้คือมันใหญ่ถึงขนาด คือรอยเจาะมันใหญ่ชนิดที่มือล้วงเข้าไปได้อะค่ะ อะโวคาโดออกมาได้แน่นอนนะคะ แล้วพอมาดูน้ำหนัก เขาบอกน้ำหนักจริง ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ เค จี คืออะไรอะคะ ศูนย์จุดห้า กิโลเหรอ ครึ่งกิโลเหรอ คืออะไรอะ มันอ่านยังไงอะ คืองงมาก ขนส่งแบรนด์นี้นะคะ คือเอมอะเคยเห็นมาหลายคลิปแล้วนะคะ ที่เหมือนกับว่า เขา โดนของหาย โดนเปิดกล่องของไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นมาเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็เลยไม่เคยใช้ส่งขนส่งนี้เลยนะคะ ส่วนตัวไม่เคยใช้เลยนะคะ แต่อันเนี้ยเราอยู่ในฐานะลูกค้าเนาะ แม่ค้าเขาสะดวกใช้ขนส่งอันไหนหรือว่า ยังไงอ่ะก็ไม่ติดขัดอ่ะ เอไม่ติดขัดเลยนะคะ ยังไงก็ได้อ่ะ แค่ของมาส่งให้ครบก็พอนะคะ ก็ปรากฏว่า โดนอยู่ดีนะคะ โดนจนได้นะคะ นี่รอยแกะนะคะ ก็ถ้าใครนะคะ ได้รับพัสดุแล้วไม่ว่าจะเป็นขนส่งไหนนะคะ ให้เช็คให้ดีนะคะว่ากล่องเนี่ยมีรอยมีอะไรหรือเปล่า และที่สำคัญอย่าลืมถ่ายวิดีโอไว้ทุกๆกรณีนะคะ ของเอมเนี่ยบอกเลยว่ารีบจริงๆนะคะ แล้วก็เลย รีบแกะลืมถ่ายวิดีโอไว้นะ โชคดีที่แบบ ทางร้านแจ้งเลยว่าลูกค้าเจอกันหลายท่าน แล้วก็ให้เราถ่ายรูปไปเขาจะเคลมสินค้าให้อย่างเงี้ยเนาะ ฝากไว้นะคะ เช็คให้ดีนะคะ เก็บเงินปลายทางก็อย่าจ่ายเงินจนกว่าจะเช็คของให้ครบ แต่ทุกคนห้ามปฏิเสธรับของโดยไม่มีเหตุผลนะ นอกจากว่ากล่องมันไม่ดี กล่องมันมีรอยแอบแกะแอบเจาะ ก็ให้ถ่ายรูปไว้ แล้วส่งให้แม่ค้าดูเป็นหลักฐานเลยว่าเราไม่รับของด้วยเหตุผลนี้นะ ฝากไว้นะคะ